ข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้างครับทุกท่านครับมี เอฟ ซี ลุงป้าบอกคิดถึงงานตุ้มโฮ <laughs> ความทรงจำดีๆก็เก็บไว้ครับพี่น้อง นะครับวันนี้มีข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้างครับทุกท่าน ไหนทุกท่านลอง เอ่อเล่าให้ผมฟังนิดนึงได้ไหมครับว่ามีข่าวอะไรที่น่าสนใจในช่วงนี้มั่ง นะครับแต่ผมได้ยินข่าวมาข่าวหนึ่งแต่ก็ยังไม่ยืนยันนะ เรื่องที่ประเด็นมีการอุทธรณ์ ในคดีของพญานาค นะครับพี่สังวานทองนะคุณชูเกียรตินะ ป่าไม้ยื่นอุทธรณ์เหรอครับ โอ้ว่าแล้ว confirm หรือยังครับ ได้ยินข่าวจาก เอฟ ซี หลายท่านที่ส่งข้อความมา คุณนิชาสวัสดีครับเนาะแต่ผมไม่ไม่ไม่ยืนยันนะฮะ นะครับผมไม่ยืนยันว่ามันจริงหรือไม่จริงเพราะผมยังไม่เห็นเอกสารนะครับยังไม่เห็นข่าวสารที่ชัดเจน แต่ถ้าเป็นจริง นะครับแต่ก็เป็นถ้าเป็นจริงก็ แหมก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะฮะนะครับถ้าเป็นจริงก็น่าเป็นห่วงเหมือนกัน อ๋อข่าวจากป้ายานนะฮะ อืมถ้าข่าวจากสายนี้ท่าทาง นะ ถ้าข่าวจากสายนี้มาท่าทางจะ ชัวร์ร้อยละเก้าสิบแล้วนะฮะ นะครับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเผื่อใจไว้หน่อยนะครับแต่ว่า โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นข่าวสายจากทางฝ่ายป้ายานมานี่ผมว่า ป้าบูหลันนะฮะน่าจะน่าจะชัวร์ นะครับ ได้ข่าวข่าวว่ามีมีการอุทธรณ์ของฝั่งฝั่งป่าไม้ นะครับหลายคนกำลังยืนยันกับผมแต่ผมยังไม่ยืนยันนะครับ ผมยังขออนุญาตไม่ยืนยันแต่ก็จะขอ อ่าพูดคุยทักทายไปตามหลักการหลักการทั่วไป วันนี้ไปฟังท่านพระอาจารย์พลพูดนะครับเมื่อช่วงบ่ายๆก็ ขอบพระคุณพระอาจารย์นะครับกราบนมัสการพระอาจารย์ด้วยนะครับที่ แสดงความห่วงใยผมไว้ในคลิปนะฮะคือผมไปฟังอยู่แต่ผมไม่ได้แสดงความคิดเห็น ท่านพระอาจารย์รู้สึกเห็นใจผมนะครับขอบพระคุณพระอาจารย์มาก นะครับผมไปฟังอยู่นะฮะแต่ไม่ได้ไม่ได้คอมเมนต์ท่านเอง นะฮะไปกดไลค์กดแชร์ธรรมดานะฮะไปไป ในฐานะที่ท่องโลกโซเชียล นะครับพี่น้อยสาวอุดรนะครับคุณทะเลสวัสดีครับ นะ ป่าไม้ยื่นอุทธรณ์นะฮะ อันนี้คือคดีไหนครับ ป่าไม้ยื่นอุทธรณ์คดีไหนครับคดีไม้หรือคดีพญานาคครับหรือว่าสองคดีเลย นะครับหรือว่าสองคดีเลย นะฮะ อ๋อ นะคุณอนันต์บอกป่าไม้ยื่นอุทธรณ์นะฮะ น่าจะเรื่องตัดไม้เหรอครับอ๋อ พญานาคไม่ได้อุทธรณ์ใช่ไหม นะครับมีไหมมีอุทธรณ์เรื่องพญานาคไหมฮะ ไม่รู้นะ ก็นี่ฮะมันเป็นข่าวครับ มันเป็นข่าวที่ได้รับมาจากทางยูทูบเบอร์นะครับสวัสดีครับแฉยันเงา ได้ข่าวมาจากทางยูทูบเบอร์ นะครับแต่ไม่ได้รับการยืนยันจากหน่วยงานซึ่งก็ยังต้องรอ นะครับการแถลงจากหน่วยงานว่ามันจริงหรือไม่จริงบางทีถ้ามันไม่จริงเนี่ย การที่เราเอามาพูดก่อนเนี่ยมันก็ มันก็น่าจะ ไม่เหมาะสม นะครับแต่ถ้าหากมีข้อมูลข่าวสารที่แน่จริงแล้วเนี่ย การที่ผมจะนำมาพูด เกี่ยวกับความรู้กฎหมายเนี่ยก็ไม่น่าจะน่าน่าเกลียดอะไรหรือหรือสามารถทำได้ ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่เกี่ยวแล้วครับงานผมจบแล้วครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ นะฮะ คดีที่เกิดขึ้นในชั้นนี้ไม่เกี่ยวกับผมนะครับจบแล้วงานจบแล้ว เป็นงานในชั้นอุทธรณ์แล้วนะครับ เอ่อสวัสดีป้านิพาพรด้วยนะครับผมนะฮะ นะครับ คือคือผมไม่ไม่ได้ให้ความ ไม่ได้ให้ความอ่า สนใจในเรื่องของ สาเหตุที่ว่า โบมาจ้าโบมาโบ นะครับ คือไม่เกี่ยวครับเพราะมันจบงานไปแล้วครับแล้วก็งานเสร็จสิ้นในชั้นต้นนะครับส่วนชั้นอุทธรณ์ก็เป็นเรื่องของตัวจำเลยทั้งจำเลยที่จะไป ไปหาทนายหรือไปแก้ต่างเอาถ้ามีจริงนะถ้ามีอุทธรณ์จริง ทีนี้ ผมไม่มั่นใจว่าถ้าเป็นการอุทธรณ์ในคดีป่าไม้ เอ่ออีกสองคนคือช่างพงกับมานาจะโดนด้วยไหม นะครับอันนี้ที่ผมคิดนะฮะ นะครับอันนี้ผมคิดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดบอกเป็นคดีป่าไม้จำเลยมันมีอยู่สามคน นะครับ ถ้ามีการอุทธรณ์ในคดีป่าไม้หรือไม้มาฆ่าแต้เนี่ย มันมีจำเลยอยู่สามคนนะครับก็คือ ทั้งสามคนเลยนะโอ้โหงานเข้าเลย นะฮะงานเข้าเลยนะนะ ก็เป็นห่วง พี่มานามากเลยนะฮะ นะครับก็เป็นห่วงพี่มานามากเลยนะครับจริงๆคุณมานาเองก็ไม่ได้รู้อีโหน่อีเหน่เข้าเลยนะฮะ นะครับ สวัสดีคุณบุญสบายหยงนะฮะ มีการอุทธรณ์คดีพญานาคด้วยไหมครับ คดีป่าไม้ทั้งสามเรื่องทั้งสามคน คดีพญานาคมีไหมครับ คดีพญานาคมีไหม นะ เอฟ ซี ครับได้ข่าวมาไหมครับว่าคดีพญานาคมีไหม นะครับคือสิ่งที่ผมไม่อยากให้เกิดนะครับพูดตรงๆเลยนะฮะ นะครับ นะฮะ เอ่อแต่มันก็เกิดถ้ามันเกิดจริงตามที่ทุกท่านได้บอกผมนะครับ เรื่องคุณอัจฉริยะจะจัดการอีกหนึ่งคดีค่ะอ๋อเหรอครับโอ้นั่นเป็นเรื่องส่วนตัวพี่เขาเลยครับ ทุกท่านครับ สาเหตุที่มี การอุทธรณ์ ถ้ามันมีจริงนะครับ สาเหตุที่มีการอุทธรณ์ถ้ามันมีจริง ผมเชื่อว่าน่าส่วนหนึ่ง น่าจะเกิดมาจากการที่ ยูทูบเบอร์ บางช่องหรือหลายช่อง ชอบนะชอบที่จะไปไลฟ์สด ในลักษณะที่วิพากษ์วิจารณ์คดี ในลักษณะที่เป็นการไป ส่อเสียด หรือเหมือนกับไปการไปดูถูก นะครับไปดูถูกทีมงานอัยการ นะครับผมคิดอย่างนี้นะ แต่ส่วนหนึ่งก็คือเป็นไปตามกฎหมายแต่ส่วนหนึ่งก็คือการที่มีการอุทธรณ์ตรงนี้มันเหมือนกับการไปเหมือนกับไปท้าทายเขา นะครับเหมือนกับการไปพูดจาในลักษณะที่อาจจะไป ดูหมิ่นดูแคลนในลักษณะอ้อมๆไม่ได้ตรงๆหรอก นะครับ ผมถึงบอกไงฮะการไลฟ์สดของ YouTube เนี่ยนะบางทีมันอันตรายเหมือนกัน นะครับอันตรายเหมือนกันนะครับบางทีไม่รู้กฎหมายแต่ก็พูดไปเรื่อย นะครับไม่รู้กฎหมายก็พูดไปเรื่อย นะครับ เราต้องคิดนะครับว่าผมเชื่อว่าท่านอัยการท่านก็เสพข่าวเหมือนกัน นะครับ ถอนพี่มานาหมายความว่าอะไรครับ ถอนพี่มานาคืออะไรครับถอนพี่มานาหมายถึงว่า พี่มานาไม่ได้ถูกอุทธรณ์ ไม่ได้ถูกอุทธรณ์เป็นจำเลยในคดีใช่ไหม ใช่จ้ะ แม่สุริยาบอกใช่จ้ะคืออุทธรณ์เฉพาะสองคนใช่ไหม ทั้งสามเห็นไหมพี่ชัยยังงาบอกทั้งสามสวัสดีพี่เบนด้วยนะครับสวัสดีคุณกำปองด้วยนะครับ อ่าเห็นไหมเห็นไหมครับ มีการบอกว่าอุทธรณ์เพราะเห็นว่าไม่สำนึก นะ นี่เวรกรรม นะครับคือจริงๆสมควรจะไม่ไม่สมควรจะไปพูดถึงสองคดีที่ผม สู้คดีไปแล้วแล้วก็รอลงอาญาแล้วยังเอาขุดมัน มานั่งมาด่ามาวิพากษ์วิจารณ์นี่แหละมันเป็นสาเหตุหนึ่งนะผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ แต่ทางท่านอัยการอาจจะมองว่าเป็น หน้าที่หรือเป็นกฎหมายที่จะต้องอุทธรณ์ก็เป็นสิทธิของท่าน แต่ส่วนหนึ่งในความคิดเห็นของผมนะฮะ น่าจะเกิดจากการที่มียูทูบเบอร์บางช่องเนี่ย ชอบขุดคุย นะครับชอบขุดคุยเรื่องดังกล่าวออกมาแล้วก็มาแซะ นะครับมาแกะมาเกา นะครับแทนที่จะปล่อยให้เรื่องที่เรา รอดพ้นคุกตารางไปแล้วเนี่ยนะครับ ให้มันเงียบหายไป แต่ก็กระตุ้นอยู่กระตุ้นอยู่อย่างนั้นนะ นะครับผมก็บอกแล้วมันเหมือนกับการเร่งกรรม นะเหมือนกับการเร่งกรรม คือไอ้คนพูดไม่ได้รับกรรมหรอกไอ้คนที่ไม่ที่ต้องมานั่งรับกรรมกับใจคนพูดเนี่ย มันน่าเห็นใจ นะฮะเอ๊ะมีใครลืมกดไลค์ผมไหมครับ นะ มีคนลืมกดไลค์ผมนะครับสี่ร้อยกว่าแต่มีไลค์ร้อยกว่าลืมกันหรือเปล่าครับ ทุกท่านครับอย่าโกงกันนะครับอย่าโกง อี คิว นะฮะ เดี๋ยว อี คิว จะเล่าให้ฟังแบบ วิเคราะห์เชิงกฎหมาย <coughs> นะฮะ นะครับ อ่านั่นไง นะครับ คดีหมิ่นประมาทที่ฟ้องไปก็จะถูกฟ้องกลับโดยทางคุณอัจฉริยะมีคนบอกข่าวมาเมื่อกี้นะ โอ้โหเวลามามาที่มาแบบแบบเหมือนกับหากระสุนเลยนะ เหมือนกับกระสุน เอ็ม สิบหก เลยนะครับเวลามามาที่เป็นชุดอย่างนี้จริงๆเหรอ ได้รับการยืนยันชัดเจนแล้วเหรอครับว่ามีการอุทธรณ์จริงเหรอครับ นะครับโอ้นมัสการพระอาจารย์ครับนมัสการพระอาจารย์นะครับนมัสการพระอาจารย์ครับ เมื่อเช้านี้ขอบคุณพระอาจารย์มากนะครับที่มอบความเมตตาให้ผมนะครับ ได้พูดว่าเห็นใจ อาทนายอีคิวนะฮะ นะครับกราบนมัสการพระอาจารย์ด้วย นะครับ ถ้าเป็นไปตามที่มีข่าวออกมาจริง ส่วนหนึ่งก็เกิดจากการที่มียูทูบเบอร์ บางช่อง นะครับที่บางทีไปนั่งอยู่หน้าศาลแล้วก็บางที มาแซะ นะครับมาแขวะ นะพยายามไปพูดถึงคดีเก่าที่มันควรจะหายไปกับการเวลาหรือสายลมเนี่ยนะครับ นะครับทำให้มีการหยิบยกขึ้นมา และการที่มีการไลฟ์สดไปในลักษณะที่ เอ่อเหมือนกับดูแคลนการทำงานบางอย่างอะไรนะฮะ ตรงนี้เรื่องของศักดิ์ศรีบางทีเขาก็ยอมกันไม่ได้นะครับ นะครับบางทีเรื่องศักดิ์ศรีเขายอมกันไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่มันเป็นอะไรที่มันเกิดเป็นมิติ อ่า อ่าเหลือเหลือที่แรกอุทธรณ์ไปสามแต่ตอนนี้เหลืออุทธรณ์ไปสองโอ้โห นะฮะ นะครับเหลืออุทธรณ์ไปสองนะฮะ นะครับก็ เห็นว่ามีเอาพี่มานาออกใช่ไหมครับ มีการเอาพี่มานาออกใช่ไหมครับอันนี้ผมเมื่อกี้เดาจากการที่พูดของคุณแม่อะไรเมื่อกี้นะ สวัสดีพี่หนุ่ยคุณวาริสาด้วยนะครับเนาะเที่ยวให้สนุกนะครับ มีใครลืมกดไลค์หรือเปล่าหรือเข้ามาแอบฟังเฉยๆมีใครลืมกดไลค์หรือเปล่าครับพี่น้องนะฮะ นะ อ้าวกดไลค์หน่อยเด้อช่วยกันทำมาหากินพี่น้องเอ้ย นะ คุณแม่สมหวังสวัสดีครับคุณธัญธัญพรนะฮะ นะครับ คดีฉ้อโกงกำลังดำเนินการโอ้โห อะไรวะเนี่ย นะครับ นะผมบอกแล้วนะครับว่าอย่าเล่นกรรม และไอ้คนที่ชอบ เอาเรื่องเดิมๆมาทำคอนเทนต์ เป็นเรื่องที่อันตรายมากๆนะครับส่วนหนึ่งเนี่ย ตามกฎหมาย ส่วนหนึ่งเนี่ยเรื่องของศักดิ์ศรี นะครับอีกส่วนหนึ่งคือเรื่องอะไรครับ เรื่องของการที่ไปดูหมิ่นดูแคลนทางอ้อมนี่นะครับ นะครับ นี่ นะครับพูดไม่ถูกใจยังไม่กดแล้ว <laughs>